ที่แฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพุธที่ 4 ตุลาคมนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจัดที่เวทีราชดำเนินนะครับโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับ JK18 ถ่ายทอดสดนะครับตอน 6 โมงตรงนะครับ คู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของมงคลเพชรสองมงคลการช่างนะครับวันนี้เจอกับเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับมงคลเพชรเจอกับเพชรใหม่นะครับคู่นี้สู้กัน112นะครับ มงคลเพชรมวยจากขอนแก่นนะครับซ้อมสอมงคลการช่างนะครับที่ปทุมธานีนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าเสน่ห์พยัคฆ์นะครับไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่3มาขณะที่ซุปเพชรใหม่นะครับเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับหรือว่าเจ้าหินลาดเล็กนะครับก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่3เจ้าแสนสบายมานะครับก็ชนะน็อกมาทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่มงคลเพชรนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับเจอกับเพชรศิลปชัยกบวัสดุ ภูเก็ตมวยไทยนะครับคู่นี้ชกกัน129เพชรกันตังนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับวงในก็มีลูกขวางหน้าหลักเหลี่ยมดีนะครับผลงานมี แพ้น็อกยกที่3ศิลาเงินนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้น็อกยกที่1ซามูไรผลงาน2ไฟหลังแพ้รวดเลยแล้วก็แพ้น็อกมาขณะที่เพชรศิลปชัยนะครับก็มวยจากภูเก็ตนะครับมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่3ดินดำนะครับแล้วก็ไปชนะมรดกไทยนะครับผลงานแตกต่างกันเลยนะครับเจ้าเพชรกันตังเนี่ย2ไฟหลังแพ้รวดขณะที่เจ้าเพชรศิลปชัย2ไฟหลังชนะรวดนะครับคู่นี้ชอบความสดนะครับของเจ้าเพชรศิลปชัยนะครับ แล้วก็คู่ที่3นะครับคะนองศึกกกัมปนาทครับเจอกับเพชรอู่ทองอขวัญเมืองนะครับคู่นี้สู้กัน136นะครับคะนองศึกก็มวยจากปราจีนนะครับซ้อมกกัมปนาท มวยซ้ายนะครับมวยรุ่นน้องผลงานก็มีเสมอซุปเปอร์เล็กนะครับไฟล่าสุด ขณะที่คู่ชกนะครับเพชรอู่ทองอขวัญเมืองนี่ก็มวยรุ่นพี่ จากบุรีรัมย์นะครับประเภทฝีมือเลยนะครับซ้อมอยู่กับกัปตันเคนนะครับผลงานมีแพ้น็อกยกที่1นะครับนักชกจากอูกันดาก่อนหน้านี้ก็แพ้จรวดศึกมาวันนี้ยังชอบคะนองศึกนะครับชอบความสดความหนุ่มนะ ส่วนคู่ที่4นะครับคู่เอก <coughs> สตางค์ทองจ5พยัคฆ์นะครับวันนี้เจอกับสมานชัย TBM ยิมนะครับ125 ปอนด์นะครับสตางค์ทองนี่มวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมจ5พยัคฆ์นะครับอยู่กับทีมงาน เสียชัยสุโขทัยนะครับผลงานมีแพ้สมานชัยแล้วก็ไปชนะนำโทนนะครับชนะ1แล้วก็แพ้1แพ้ก็คือแพ้เจ้าสมานชัยคู่ชกวันนี้แหละครับมารีแมตช์กันอีกครั้งนะครับสมานชัยนี่มวยจากสตูลนะครับซ้อม TBM ยิมอยู่กับเสียตั้มผลงานก็มีชนะสตางค์ทองนะครับแล้วก็ไปแพ้น็อกยกที่1เจ้าแพ้น็อกยกที่4เจ้าหวนกระดอนนะครับคู่นี้ชอบไปที่สมานชัยนะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งนะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็ถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับเพชรบุญมาลูกบุญมีนะครับเจอกับโดโด กอศักดิ์ไพลินนะครับเพชรบุญมาเจอกับโดโดคู่นี้สู้กัน126นะครับเพชรบุญมาก็มีแพ้น็อกยกที่3เจ้าชนะศึกนะครับขณะที่ผู้ชกโดโดเนี่ยก็ชนะคะแนนเจ้าแสนเชิงมานะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรบุญมานะครับและก็คู่ที่2นะครับมงคลชัยเกียรติชัยวัฒน์นะครับวันนี้เจอกับเพชรรัตภูมินะครับ ก็คู่นี้ชกกันพิกัด108นะครับ108คู่นี้ชอบไปที่มงคลชัยนะครับมงคลชัยเกียรติชัยวัฒน์นะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับคู่ที่3ช่วงที่2นะครับเพชรมรกตสพงทองนะครับเจอกับฤทธิ์ไกรภพดร.แก้วนนทบุรีนะครับคู่นี้ยกมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับชก132ปอนด์คู่นี้ชอบไปที่เพชรมรกตนะครับถ้าราคาเป็นต่อยังไงก็ออกตัวบางทุนไว้หน่อยละกันเพราะว่ามวยมาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็คู่ที่8นะครับคู่เอกสราวุธสอสุนันท์นะครับเจอกับเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสนะครับคู่นี้ชกกัน125ปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าสราวุธนะครับสราวุธสอสุนันท์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ